อ่ะ ร็อกกี้ครับ นางฟ้า240แรงม้านะครับ ถอยเข้ามารับ ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้น ลูกรังแล้วนะครับ ก็เป็นลูกรังเปียกๆอยู่นะครับชั้นล่างนะครับ ไม่โดนแดด มันจะเป็นน้ำซึมตลอดนะครับ SK210LC ครับ ทำการตักให้นะครับเป็นรุ่น10นะครับ รหัสบ่งบอกว่าเป็น ขายาวครับ ในรุ่นนี้นะครับขายาวเพื่อที่จะ balance weight กับบุ้งกีที่ใหญ่ครับ บุ้งกีก็ 1.1 คิวครับนี่แต่ถ้าตักอย่างนี้ก็มี ไม่ต่ำกว่า 1.3 1.4 คิวนะครับ วันนี้ก็มีร็อกกี้ครับมาวิ่งช่วยคันหนึ่งเพราะว่า เป็นงานทอยระยะค่อนข้างไกลครับแล้วรถสวนกันได้ครับ แล้วก็จะมี นิสสันดีเซลครับอีกคันหนึ่ง ก็วิ่งไปพังไปจอดซ่อมไปครับมีช่างประจำนะครับอยู่ตรงนี้ กับบริษัท ชัยเจริญไมตรีนะครับ ร็อกกี้240ครับเนี่ยใส่มาโอ้ยางแบนเลยนะ แบกหนักๆ โอ้ยเทอร์โบครับปั๊มเล็ก นะครับตัวนี้ โอ้ยไปอย่างเดียวครับ รอสับเกียร์อย่างเดียว เท่ากับใส่แมคโคร เวท ประมาณ18 ตันนะครับนี่ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ถ้าดูจากช่วงยุค ของรถแล้วนะครับ เผลอๆนี่เป็น20ครับนี่20 ตันนะ